นะครับทีนี้
จะบุ
กระแสข่าวเรื่องการยุบสภาเนี่ยนะฮะตัวของทางคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
ออกไป แย่
ครับ
เออมึงจะสารเนี่ยด่ะ
บอกว่า ยุบก็ได้นะฮะยุบก็ดีถ้าคุณไม่มีความพร้อมบริหารประเทศ
แหวกูเรียนนี่
แต่หากไม่ยุบก็ลาออกก่อนวันที่ 23 สิงหาคมนะฮะสภาจะได้มีการสรรหาคนอื่นมาเป็นนายกแทนเช่นคุณอภิสิทธิ์คุณชัยเกษมคุณอนุทิน
เฮ้ย กูเป็นบาพาไปเอ้ยจะเจอกูเนี่ยกูต้องเขา โอ้ยอุตส่าห์ให้มึงเลย
แต่ถ้าไม่ได้ก็ให้ใช้รัฐธรรมนูญมาตรา 152 วรรค 2 ในการสรรหาคนนอกฮะแต่ว่าคุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าอย่ามาสรรหาผมนะเดี๋ยวผมจะเป็นให้ดู
แหมคุณเสรีพิสุทธิ์นี่
เว้ยกูเองอีก
ครับ
ให้ความหวังผู้คนอีกคนหนึ่งละ
ครับนะฮะว่า เดี๋ยว
เผลอๆเนี่ยตัดหนา5 เดือนคุณเสรีพิสุทธิ์ก็เอานะ5
เขามีเจ้า
เดือนก็ทำอะไรได้เยอะนะ
เดมาวันกูบาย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 บายกูบายกูบาย
ใช่ไหมเดี๋ยวไปฟังเสียงก่อนนะฮะเดี๋ยวมาว่ากัน
ไอ้เรื่อง8 ปีคุณประยุทธ์เนี่ยนะ
กูบายกูบาย กูบายกูบายกูบายบายกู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 บาย
ภาษาไทยมันอ่านไม่ออกกันหรือไง นะครับ มันง่ายๆนะครับ
มา ไป
ก็มันครบแล้วเป็นนายกมา8
ไปสิ
ปีนะครับก็ไม่เข้าใจกระบวนการของศาลก็จะทำยังไง
ไปชีวิตแบบกูบา
แต่ถ้าเป็นผม
บาบา
คุณขัดแย้งกันนะ
สวย ไอ้ไกล
ผมก็จะสั่งให้คุณหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะ
ที่ได้กูบาจารกูบาอาจารย์ที่รักของเราโอ้ย
นะครับ แล้ว เป็นผมสมมุติผมเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะ
กูว่ากูบาอาจารย์ขอปฏิเสธด้วยชีวิตกูเอง
ผมก็จะ รีบ นะ พิจารณา
ไป
ข้อร้องเรียนเหล่านี้นะครับ
บาครูอาจารย์
แล้วรีบชี้เพื่อให้ประชาชนไม่สับสน
ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์
ตกลงอยู่ได้ไม่ได้นะครับ นะถ้าอยู่ไม่ได้
ครูบา ครูบาอาจารย์ครูบา
นะฮะ ก็ต้องไป แต่ถ้าคุณประยุทธ์
อาจารย์
ไม่ยอม
ครูบาอาจารย์ที่รักของเรา
ออกนะครับวันที่ 23เวลา 24วัน24สิงหายังทำงานต่อไปนะมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับ
ครูบาโอ้เชี่ย
ถ้าคุณประยุทธ์ทำอย่างนี้นะต่อไปข้าราชการทุกคน
มาทาเราเป็น
30 กันยาที่อายุครบ60 ปีนะ
บาย
ต้องเกษียณ
ตาไปเลยอะไรอะไร
ก็กูไม่ยอมเกษียณสักอย่าง
ปายุจันโอชาชาชา
นะ จะทำไง จะเป็นผบ.ทร.ต่อจะเป็นการทหารบกเรืออากาศต่อจะเป็น เป็นอธิบดีต่อแล้วก็ใช้ใคร แม่จริงก็ยื่นตีความมาสินะครับ
วาย
อย่าให้
มึงเด็กสีเขียวเดี๋ยวจะใช่
ตัวอย่างที่ดีนะครับ พูดอยู่เสมอทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมาย
ครูบาครู บาวา คาทู
แล้วตัวเองอ่ะ จะพยายามกระทำตัวเหนือกฎหมายเหนือรัฐธรรมนูญอยู่ด้วยลืมตัวไปแล้วนะ
ครูบาอาจารย์
ไอตอนยึดอำนาจก็ถือว่าโอ้มีอำนาจ
ขับรถที่นี่สันนะเอฟเลย
นะ เหนือ ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายทหารไอ้ฝ่ายตุลาการฝ่ายบริหาร อย่างนั้นได้เพราะคุณปล้นก็ คุณไม่ได้มีอำนาจด้วยความชอบธรรมรู้ไหมคุณประยุทธ์ นะครับ ฟังเสียงประชาชนก็บ้างนะ
สอน
ครับ
นะครับ
ตรงนี้แกดูฉับฉานนะฮะ
นะฮะแล้ว
ใส่ช่วงเช้าอยู่ด้วย
ใช่ใช่ ตื่นกำลังตื่น
บางวันจะแบบดูเหนื่อยๆวันนี้ดูกระฉับกระเฉง
อ๋อแสดงว่าสัมภาษณ์ต้องสัมภาษณ์ตั้งแต่เนี่ยนะฮะ 8:50 เนี่ย
ตั้งแต่ตอนเช้าเออใช่ใช่
นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้พรรคเสรีเนี่ยพูดถึงเรื่องของถ้าเกิดยุบสภาขึ้นมานะฮะพรรคเสรีรวมไทยนั้นพร้อมไหม นะครับซึ่งทางคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็บอกเหมือนกันนะฮะว่าไอ้เรื่องของความพร้อมไม่พร้อมเนี่ยเราพร้อมเลือกตั้งตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะไม่ว่าจะ
ไทยเสรีภาพเว้ย เฮ้ยกูหิ้วเลยกับครูบา
100% หรือ 50% ก็ต้องพร้อมกับสถานการณ์พรรคเราไม่มีปัญหา ประกาศยึดพื้นที่อีสานพื้นที่ภาคใต้ส่วนของเรานั้นต้อง
ครับ
นะนี่เป็นความเห็นของทาง ไทย
ผมกำลังสงสัยนิดหน่อยว่าวันนี้เสรีรวมไทยคนที่ยืนข้างหลังไม่มีเฮียเม้งกับน้องแป้งแต่เป็นอีกสองท่านแทนอาจจะเป็นเพราะว่าพลเอกประวิตรมาเช้าทั้งสองท่าน
อ๋อ
ไม่ทัน
เอาวอลเปเปอร์เลยมีการเปลี่ยนไป
ไม่อย่าไปเรียกวอลเปเปอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาได้
เอ้ยกูบากูตูนกูเดีย
ไม่ใช่
ไม่ได้
บ้าดิคุณศิโรตม์
แต่ว่าเสรีรวมไทยก็เป็นพรรคที่น่าจับตานะฮะว่าจะคือมีกระแสพรรค
บอกคุย มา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 
เป็นพรรคเล็กที่มีกระแสพรรค
มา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 
เนื่องจากผลงานที่ผ่านมาใช่ไหมตั้งแต่คุณสมชัยคุณวีระเข้าไป
บาบา มาบาบุพาจัง
ครับเพราะฉะนั้น
ใช่
เป็นพรรคที่น่าสนใจ
คือภาพของการเป็นพรรคการเมืองในการปราบปรามเรื่องของการทุจริต
เอ๊
อืม
นะฮะมันชัดมากนะฮะ
ใช่บทบาทในกรรมาธิการปปชของคุณ เอาตัวเป้งๆทั้งนั้นน่ะ
ตายแล้วบ้า
ใช่
ใช่ไหมที่ออกจากตำแหน่งได้อ่ะ
เบ
ใช่
ครับอันนี้ก็น่าสนใจ
ก็คือพรรค sniper อะ
ใช่ใช่พรรคสไนเปอร์
ครับสอยทีเดียว
เดียวเข้าหัวบางที
ใช่ล่วงเลยนะแล้วก็รู้จริงว่า
เจ็บ ตาย
ซึ่งเหมาะกับ
กำลังคนน้อยด้วยนะ
ยุทธศาสตร์พรรคด้วยพรรคคนไม่เยอะใช่ไหมเราต้องใช้วิธีแบบนี้
ใช่ ครับ
ตายกูบ้า
ครับ ก็ไปลุ้นกันมีเป็นพรรคที่ลุ้นได้
มึงตายย่า
คงไม่ไปยุบรวมกับใครอ่ะเพราะว่ามีจุดขาย
เอาไปแดก
นะฮะ
แต่ว่าคุณเสรีพิสุทธิ์พูดถึงสองเรื่อง
กูบ้า
ก็คือเรื่อง8 ปีว่า
ตายอีอี
8 ปีควรจะ
อีอีแย่
หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวมีประเด็นนี้ด้วย
นะฮะทีนี้
จะมาแม่กูเดี๋ยวกูกลัว
ต้องบอกว่า เนี่ยนะครับ
ครับ
17 18 19 เนี่ยเขามีการพิจารณาเรื่องของพรบงบนะฮะปี
โอ้โหละคน
66 กันด้วย
อ้าว
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการประชุมกันอยู่นะเพราะว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณ 9:30 นที่ผ่าน
เอออุตส่าห์กูเรียนที่ท่านสมพร
ครับ
มานะทำให้วันนี้สภาก็คึกคักนะฮะนอกจากนี้เนี่ยทางคุณโรมนะครับได้แสดงความเห็นเช่นเดียวกันนะฮะคุณรังสิมันต์โรมโฆษกพรรคก้าวไกลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับให้สัมภาษณ์กรณี 8 ปีพลเอกประยุทธ์นะครับบอกว่าหากว่ากันตรงไปตรงมาในกฎหมายระบุชัดเจนว่าไม่สามารถเป็นนายกได้เกิน 8 ปีถ้าดูข้อเท็จจริงที่ชาวบ้านเข้าใจและรู้สึกว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาแล้ว 8 ปีจริงๆนะฮะ
คือ กูมาตายแล้วแบบ
ตั้งแต่ตอนโปรดเกล้าเมื่อปี 57 จนถึงขณะนี้เนี่ย 8 ปีแล้ว
ตายตายมาแล้วไก
นะครับถ้าดูเจตนารมณ์และความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับก็ผู้ร่างก็เขามีความประสงค์ที่จะไม่ให้เกิดการผูกขาด
เว็บ
คือมันไม่ต้องมาเถียงกันแล้วอะคือเรื่องมันง่ายมากคือ8 ปีในประเด็นหลักคือไม่อยากให้มีการผูกขาด
จะมามึงกว่าเองบอกไก
ใช่
เพราะฉะนั้นมันควรจะดูตาม
เอาเอากูเลยทำดู
ว่าคุณอยู่8 ปีมันผูกขาดไหมโดยสามัญสำนึกคนก็รู้สึกว่าผูกขาด
เฮ้หามึงเฮ้หามึงเด้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่เกิน8 ปีเป็น 13ปีมันก็ยิ่งโคตรผูกขาด
ครูบาอาจารย์ที่ โต
นะเมื่อมันยิ่งโคตรผูกขาดคนก็ไม่เห็นด้วยแต่ตอนนี้เขาพยายามจะบอกโคตรผูกขาด
ตา ที่อวตาร ครูบาอาจารย์ที่รัก
ครับ
ไม่ใช่ผูก
ของ